เป็นเพลงคูหาสวรรค์ค่ะ เอาไม่ให้พี่เขาร้องเหรอ ให้ร้องปากเปล่าเหรอคะ
โอ้เดี๋ยวต้องแจกอันนี้นะ
ยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวไม่
งามแม้นแดนฝัน เหมือนเทวันพันปั้นขึ้นมา
มีน้ำตกไหล
เย็นใจ น้ำจากผา
ไหลจากดอยไหลย้อยลงมา
น้ำใสไหลป่านาชวนดู เสียงกระชันอันใด
เสียงไก่ กระชันขันคู่
เสียงอะไรดังไกลสุดกู
เสียงชะนีเรียกชูอยู่ไหน
งามลำคำหินย้อย
ลอยย้อยหยาดไหล
โคดเขา ย้อน ยังเทือนคอน คลอนชายไป
ยายน้ำใจ คนหรือไม่ เคลื่อนคลาย เพลิดเพลินงามขอบเนินโคตรเขินเลื่อมลาย เกิดประกายเฉิดฉายเรียวราย งามตา
วิหก กบโบกบิน ตกหิน ดินร้องเรียกหา
เพลินดูปักษา เราวิญญา งามตาเพลิดเพลิน
งามแท้แลเห็น
ลมเย็นพัดชายเขา เขา งาม300 ยอดทอดยา
เหมือนดังคอยเป่าเจ้าคู่ควร
ว หอมดอกไม้รวยริน
หอมกลิ่น ดอกไม้ชื่นชวน
เสียงอะไรพาใจปั่นป่วน
เสียงลมครวญลมมวนดอกนา
คู่หาดังห้อง หอ
คอยรอคู่หา
งามล้ำธรรมสุดกล่าวคำพร่ำพรรณนา
ใครได้มา คงเหมือนว่าลืมตาย
ถิ่น ไพรงามดังใครวาดไว้ ใน นิยาย เหลื่อมลวดลายเคล็ดคล้ายเพชรพราย ราวตา ขอบคุณคุณ Chuchay C ซึ่ง เก่งมากนะคะ เธอจะร้องได้ทุกเพลงเลยค่ะ
ฝากเก็บ ประจำตัวของผมนะครับคติพจน์นะครับคบเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพื่อนสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีไม่มีโรคภัยเบียดเบียนและข้อสำคัญไม่แก่เร็วครับผมยึดถือมาตลอดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนลองนำไปใช้ครับได้ผลแน่นอนครับ
<laughs> ใช่ไหม
โรคภัยที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับประกันครับ
ถ้าแก่แล้วทำไงอ่ะ
เอาดอกไม้เดี๋ยวจะเอาไป
แก่แล้วแก่เลยนะ
จำหน่ายต่อนะคะขอบพระคุณที่ท่านมอบ ดอกไม้